รู้นะฮะวันนี้นะฮะมาอยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเราแหลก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  frame rate ร่วงแป๊บนึง เออท่านก็ด้วยนะวันนี้มาโอ้โหมาอยู่กับเกม สแวร์กันอีกแล้วนะฮะไม่ใช่แล้วนะฮะก็แบบไม่มีอะไรเรียนนะฮะแบบเลิกเรียนมาก็ ไม่เฮียแบบอุ้ยยังไงอ่ะ เขาแบบเขาไม่ชอบอัพคลิปไงช่วงแบบเรียนเรียนเขาก็เลยแบบเฮ้ยอัพวันเดียวก็จบแล้วมั้งนะฮะ โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าแหลกสิฮะอย่าแหลกสิ โอเค ทำไมอัดแล้ว frame rate มันร่วง <laughs> frame rate มันร่วงแป๊บหนึ่ง frame rate จอร่วงเลย โอเค ตอนแรกก็แบบอื้อหือจะอัดลงดีวันนี้แบบถึงช่อง YouTube เลยไป ผมก็แบบจะไม่อัดสักประมาณแบบอุ้ย ประมาณแบบอะไรอะ อาทิตย์ดีปะเออ ไม่อัดสักอาทิตย์ดีปะอุ้ยโทษโทษโทษ อืมจะแบบไม่อัดสักอาทิตย์นะฮะก็แบบ ให้ท่านผู้ชมที่แบบดูอยู่ก็ทำใจกันไว้ด้วยนะฮะ ผมจะไม่อัดประมาณอาทิตย์หนึ่งด้วยแหละนะฮะโอเค
บรรดานักโทษแล้ว ยังทราบแค่รายละเอียดเบื้องต้น เลยอยากรู้รายละเอียดที่ลึกกว่านี้
โห
ถ้าทำได้ก็ขอขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยว stop แป๊บนึง
ใครจะอาสาเล่ารายละเอียดของเรื่องนี้แทนก็ได้นะคะ ไม่ว่า
โอเคเมื่อกี้แบบคอมลั่นนะฮะเดี๋ยวขี้เกียจอัพลงคอมไงผมไม่ใช่เน็ตเหมือนแบบ ที โอ ที บี บี อะไรพวกนั้นอ่ะเออใช่เน็ตมัน เน็ตเน็ตเน็ต ที โอ ที ของผมมันยังเป็นกิกอยู่มันไม่ใช่เป็นแบบไบต์เลยอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ไอ้ คือบ้านกูจนจบ คือแบบอืมไม่ได้แบบเรียกร้องความแบบเห็นใจอะไรนะขอกด subscribe กันไว้ด้วยนะเพราะแบบ อืม ถ้าชอบคลิปเราก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะทีมงานของเราก็จะมีดิวคุง อืมดิวคุงอ่ะคนแรก แล้วก็เอคุง เอกคุง Channel นะฮะ ดิวคุงผมลืมไปแล้วแหละชื่อมันอะไรแต่มันใส่รูปที่แบบ เขียนเองปะ แต่น่าจะเขียนเองไงเนาะโอเค <laughs> แต่ โอเค รูปเขียนเองก็อย่างนั้นอย่างนี้แหละเนาะ อย่าไปโทษอะไรมันเลย นะฮะ นี่คือที่เก็บเงินเลยนะเนี่ย โอเค โอ้โห คือแบบอืมไงอะ ตอนที่อ่านแล้ว frame rate ร่วงแบบโคตรเสียใจเลยนะฮะ ถ้ามันไม่ร่วงไม่เสียใจหรอก <laughs> โอเค ก็คือแบบไม่แบบไม่ลง intro intro อะไรเลยนะฮะแบบ เริ่มมาแบบก็เล่นเลยนะฮะ ก็มารีวิวเกมนี้ให้ดูรู้สึกว่าเกมนี้แบบ ผมนี้คือแบบทำสถิติได้กากสุดแหละนะฮะ คือสถิติผมได้ประมาณนิดเดียวอ่ะเออ แล้วพอดีแบบผมเพิ่งแบบหัดเล่นด้วยไงประเด็น โอเค ผมก็เพิ่งหัดเล่นด้วยเนาะ ใจเย็นๆทางออกมาหาเราตลอดนะฮะ อย่ารีบร้อนเลย พอดีช่องผมคนติดตามมันก็แค่แบบประมาณสิบกว่าๆใช่ป่ะล่ะ แล้วมันก็แบบอืมไงคนติดตามมันน้อยก็ก็แบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บึ๊บเยี่ยคูณสิบคูณสิบคูณสิบโหเป็นไงเป็นไง คูณสิบเย็ดเค คืออะไรยังไม่รู้เลยเฮีย คือแบบมึงอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนี่ยยังไม่รู้เลย นะฮะโอเค รถไฟ โหแบบอื้อหือชอบมากตอนได้ไอ้เฮียเนี่ยเราได้ของอันเนี่ยเราก็มั่งมีเงินแบบอ้อมรอบโคตรโคตรดีอ่ะ แบบไม่เกรียนได้เออรู้สึกว่ากูเป็นพระราชา อ่าฮะ เป็นไงเป็นไงบอกวิธีขึ้นหลังคาให้แล้วนะเนี่ยโอ้โห อุ้ยตายเลยอ่าโอเคไปเลย จะมาแบบทะลุสถิติให้ดูกันเลยนะฮะ ก็เลยแบบต้องแบบใช้กุญแจสักนิดสักหน่อยที่กุญแจที่หามาได้ก็นิดเดียวเองนะ ไม่ใช้ไปเก็บหมดแล้วแหละเออตอนแรกก็ว่าจะเก็บซื้อตัวแม่ง แต่ตอนนี้แม่งใช้หมดแล้วเออช่างมัน ช่างมันช่างมันช่างมัน ช่างมันช่างมัน ยาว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 ไปยาวไป ยาวไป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  สามหมื่นแล้วสามหมื่นแล้วยาวไปยาวไปนะฮะ ยาวไปยาวไปยาวๆจริงๆนะเฮ้ย แล้วท่านผู้ชมเขาเบื่อนะฮะยาวๆจริง กูพูดเล่นนะไอ้เหี้ย แบบยาวจริงๆเหอะกูขอร้อง เออนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว จะมาสอนปั๊มของในเซิร์ฟปะ อยากได้กันปะล่ะปั๊มของในเซิร์ฟ Minecraft อะอยากได้กันปะล่ะ ฮะอยากได้กันเปล่า อยากได้คอมเมนต์นะให้อย่าแบบ ผมจะปั๊มของในเซิร์ฟผมให้ดูเลยแล้วกันนะฮะเพราะผมมันปลั๊กอินหนึ่งมันบั๊กใช่ปะล่ะแล้ว ไม่ยังไม่แก้ไม่ใช่ลืมแก้ดิ ยังไม่แก้นะฮะ แล้วปลั๊กอินมันบั๊กอ่ะฮะ คือแบบกำลังแก้กันอยู่ตอนนี้แบบแอดมินนี่กำลังหัวร้อนกันเลยนะฮะ คือแบบปลั๊กอินบั๊กก็หัวร้อนกันอยู่นิดนึงนะฮะ โอเค ดับ กดอีกเออดับก็กดอีกนะเดี๋ยวรอแม่งหมดแล้วแม่งเลิกกด <laughs> กุญแจไม่หายากนะเฮ้ย ใจเย็นๆก็ได้นะกูเนี่ย <laughs> คือใจร้อนมากตอนเนี้ย อยากจะแบบผ่านสถิติท่านผู้ชมดูไงเออ คือแบบเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยแบบโหลดมาเล่นแบบเมื่อกี้แหละ คือแบบเล่นมาแล้วนิดหน่อยได้แหละอ่ะฮะ บางทีคลิปก็กากไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวลิงก์ channel คุณโอม เอ้ย โอมนี่รู้สึกว่าจะใช่ทีมงานเราปะวะ ไม่ใช่นะ คุณโอมเขามีแบบ channel ไว้แล้ว ไม่ใช่ทีมงานเราหรอกนะฮะ โอเค เราจะไม่เหมารวมคุณโอมเขาเป็นทีมงานนะฮะ เพราะเขาไม่ใช่ทีมงานเรา โอเค จบ เข้าใจ ง่ายๆนะฮะ อืมอืมอืมเยสสวยว่ะเอ้ย โง่สัสๆอ่ะ โห กำลังเล่นมันเลยอ่ะโถ่เอ้ยนะฮะ โอเค อะไรนะ อะไร สวัสดีกูทำไม อ๋อ มีรับเหรียญทองด้วย เยส นี่ก็แบบรับมาเป็นพิธีการนิดหน่อยนะฮะ โอเค อืม มันจะทำอะไรกันดีเนี่ยเนี่ย เออแบบจะเล่นต่อดีป่ะ กดเพจก่อนแล้วกันนิดนึง ให้กดกุญแจนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราติดแบบเราติดลิขสิทธิ์ขอปิดตัดแป๊บนึงนะฮะ ก็ได้มาแล้วนะฮะ เมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วจะเอายังไงดีเนาะแบบ อืม เล่นต่อเลยดีป่ะ อ่าฮะ มีล็อกอินทางเฟซด้วย เป็นไง ล็อกอินได้ดีปะเนี่ย ไม่เอา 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 โอ้ยเลิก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 เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เย็นแม่นะฮะ เดี๋ยวไปเล่นลิงให้ดูเลยดีกว่านะฮะ เกมลิงที่ผมโหลดมาก็จะมีแบบจระเข้บินได้ไม่ใช่ แล้วก็เกมลิงกินกล้วยนะฮะ เกมลิงกินกล้วยนี่ผมแบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่หรอกนะฮะ คือหน้าตาตอนนี้เละมากนะฮะ กลับมาลงก็อัดเลย ดูเวลาดิ นี่คือแบบโรงเรียนกลับเร็วไง วันนี้แบบ อืมนะ ไม่ต้องดูกันหรอกไอ้เหี้ย จบ ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้ เอาใคร channel ใครวะเนี่ย ขึ้นมา โอ้โห ดูอย่างม่วงเนี่ย โอเค ผมได้เล่นเกมดีนี้แบบนานแล้วด้วย รู้สึกว่า frame rate ร่วงนิดนึงปะ ร่วงนิดนึง ไม่เป็นไรแล้วกัน โอเค โอเค เริ่มร่วงแล้ว คือแบบช่วงนี้โทรศัพท์ อุ้ย กำลังพูดเลยเย็ดแม่ แป๊บนึงเด็ คือแบบเครื่องนี้ frame rate มันแบบชอบร่วงแบบตอนแรกเพราะเกมอะไรก็ตามอ่ะ frame rate มันจะร่วงแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะฮะ แล้วหลังๆทำไมยังมันก็ร่วงอยู่ดีเย็ดแม่ อันแรก เอาอันสองโอ้ กล้วยไม่มีกล้วยหมดกล้วยหมดฮะ กล้วยหมดกล้วยหมดแล้ว เฮ้ยนี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันสองเสร็จเรียบร้อยนะโอ้โห จะงาบเลยอ่ะอีแค่ ไอ้จระเข้จะงาบแล้วเนี่ย เฮ้ยลงน้ำเสียรออะไร เอาลงน้ำไม่เก็บกล้วยยากกว่าจะว่าไปแหละ น่าสงสารคนเก็บกล้วยได้นะเยอะ คือเก็บกันได้แค่สามเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยหายไปแล้ว เออ เฮ้ยแค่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 อีเคใจเย็นสิฮะ เคใจเย็นสิ เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งหนีได้ปะเนี่ย ต้องยอมอ่ะเออต้องยอม ปุ๊บไม่เอาไม่ขึ้นโอ้โห ทำไมต้องให้เรามาอาณาจักรนี้ด้วยเนี่ย อาณาจักรนี้มันเล่นยากโถ เป็นไงเล่นยากสุดๆอ่ะ นี่ไงบอกแล้วมันเล่นยากอาณาจักรเนี่ย โอเคนะครับผมก็แบบ นายสาธงสาธิตมาแล้วเนาะอ่ะเกมอย่างนี้ก็แบบอืม โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ดีไหม คลิปนี้มันก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะฮะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ